สวัสดีครับผม เปิดบาร์ก็เล่นเลยแล้วกัน วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Path of Exile 2 เหมือนเดิม คือที่มันดูไม่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเพราะว่าอ้าว คือที่มันดูไม่ค่อยต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเพราะว่าผมอัดไปแล้วนะตอนแรกอะแต่แบบ มันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแปลกๆไม่รู้มัน ผมก็เลยไม่เอาจริงๆก็ไม่ได้มากหรอกแค่ประมาณแบบ ก็คลิปนั้นอัดไปได้ไม่นานแค่เข้า area นี้มาแล้วก็รับภารกิจแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้เลยแหละยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไอสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เอาคลิปนั้นก็คืออยู่ดีๆเฟรมมันก็ตกเว้ย และอีกอย่างหนึ่ง ไอ ผมมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็เอาเฮ้ยทำไมเจอ mini boss เยอะจังวะ คือ Path of Exile ผมเล่นในเครื่องผมอะผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยคือถ้าใครรู้บอกด้วยนะคือแบบ คือ Path of Exile ของผมอะ คือมันใช้การ์ดจอเยอะมากเลยเว้ยแต่มันใช้ CPU ต่ำมากเลยผมเลยไม่รู้ว่ามันต้องตั้งค่ายังไงคือถ้าใครรู้วิธีตั้งค่าบอกด้วยนะ คือแบบ ก็ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงไปหาในเน็ตก็ไม่รู้ คือมันเหมือนมันเป็นคนละเคสกับที่ผมเจอมันหาไม่เจอเว้ย อ่ะมา กดเรียกเสาแล้วไอ้พวกนอกรีดปะเนี่ยโอ้ย เราเจอใครเราจะบอกว่าพวกนอกรีดบ่ได้เด้อ ยังติดมาจากไอ้ Warhammer อยู่นะ Warhammer ก็เพิ่งจบ chapter แรกไป ยังไม่ได้ไปเล่น chapter 2ต่อจากคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดเลย อ้าวเรียกลูนาได้เลยอุ้ยเรียกใครวะเรียกฟินดิ อุ้ยอุ้ย
Wow,
Uncut Gems level 4
this is ominous.
โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมันดูโคตรไม่ดีเลยวะ
Now see, I used to frequent the clanless enclave that makes its home high in the trees near here. Okay, something's... Though it is full of scoundrels, I was mildly fond of a bit.
โอ้อะไรวะ
Good luck, hero. For now, I'm gonna get while the getting's good.
เฟรทอนอ้าวเดินไม่ได้อ้าวทำไมเดินไม่ได้อ้าว ก็ผมรู้แล้วไอ้ quest นี่คืออะไรแล้วผมก็ต้องไปเดินหลงอีกชัวร์เลยโอ้กูเบื่อว่ะ
A few moments later.
เจอ checkpoint แล้วผมจำได้แล้วไอ้ตัวนี้ผมจำได้นี่แหละผมพยายามหาไอ้ตัวนี้อยู่แหละ เป็นบอสเป็นบอสคือถ้าไม่เปลี่ยนอะไรไอ้ตัวนี้เป็นบอส ไม่เชิงว่า mini boss เว้ย เป็น field boss มั้งเขาเรียก
Squawk all you like. Soon you'll be dead.
โอ้นี่เห็นปะ มาตอนนี้แหละตอนที่มันยังไม่ยากมากไม่ง่ายมากเว้ย เออมาดิมาดิมาดิ จำ pattern มันไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าขอไม่อยู่ใกล้แล้วกัน อุ้ยต้องตามต้องตามนี่แหละไอ้ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละ
Don't run. We're just playing.
อย่าวิ่งหนีสิพวกเราเพิ่งเริ่มเองนะ เอาไปถึงไหนแล้ววะ โอ้ยมันล่อซื้อมันล่อ ซื้อ
Show me what you've got.
มันล่อซื้อ พูดมากไอ้เหี้ยมันล่อซื้อกูเด็ก โอ้ยลืมไปผมอัพ Essence Drain มาเออ เฮ้ย Withering Crescent เหรอ ไม่ใช่ โอ้ โอ้ยไม่ได้เอาอะไรไม่ได้เอาอะไรไม่ได้เอาอะไร อ๋อมันจะหนีมันพยายามจะหนี ไม่ทันไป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  ตามมาไอ้พวกลูกสมุน นี่ไงมันรอซื้อเราแล้วเนี่ย ลงหลุมแล้ว ไอ้เหี้ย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 นี่ไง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 โอ้ยไอ้เหี้ยอ๋อกดช้าไปช้าไป โอ้ยโอ้ย ไปวิดโอ้ อย่าไปใกล้เกิน อ้าวจบเลย
Oh, we were just getting started.
A few moments later.
เฮ้ย เจอ checkpoint อะไรวะ อ้าวเจอ Freytone แล้ว คือผมรู้แล้วเปิด map เกมนี้เปิดยังไงไม่ใช่ตัว M เป็นกด Tab มันจะเป็น map แบบนี้เออ
By decree of the Count of Ogham,
โอเคเราเข้าไป Freetown เลย
to the scoundrels and cowards hiding among
อันนี้ ไม่ใช่หมู่บ้านนะ
and this.
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปหมู่บ้าน
There's an immensely disturbing energy here.
โอเค คราวนี้ผมไม่ก็ ต้องมาหลงทางอีกแหละ
Time to seek it out.
ผมว่าผมจะไม่สำรวจไอ้ ผมว่าผมจะไม่สำรวจไอ้ เรียกว่าอะไรไม่สำรวจละเอียดมากนะเดี๋ยวมันจะนานไปคือถ้าผมโชคดีผมก็จะไปเจอรัวๆเลยเว้ยคือถ้าผมโชคร้ายผมก็ทุกซอกทุกมุมไป เอ้ยกด altar แล้ว กดไอ้แท่นบูชายันแล้วไปลุกขึ้นมาช่วยข้า โอเค
Don't whisper at me from the dark.
ได้ อันแรกแล้วเหรอ
I am the shadows.
I can't believe it.
ได้อันแรกยัง
Please.
โอเค เราได้อันแรกแล้วต้องไปหาอีกกี่อันวะ altar ไม่บอกว่ากี่อันนะแค่เติม S บอกว่ามีหลายอัน <laughs> โอเค เรามาเจอ checkpoint ต่อไปแล้ว เดี๋ยวจะเปิด map ให้ดูแล้วกันว่าถ้าคนจะเล่นตามมันจะผมไม่รู้นะว่ามันสุ่มจุดเกิดหรือเปล่าอะ เดี๋ยวก็เคลียร์ก่อนแล้วกัน มันไม่ใช่บอสอะมันแค่ต้องเคลียร์ wave เฉยๆมันไม่ได้น่ายากอะไรมากหรอกมั้งไปเรียกแมงป่องขึ้นมาช่วยหน่อยอุ้ย ไอ้กอนนี้ก็แพร่เชื้อโรคไปก่อน Contagion ไอ้ fireball Contagion Essence Drain เราไม่ต้องใช้แล้วนะมันน่าจะเป็นของเคลียร์ไอ้ของทำ damage บอสมากกว่า โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เนี่ยนะ ดูกันหน่อยเองแล้วกันเนี่ยเราเริ่มเข้ามาจากฝั่งโน้น อันแรกมันก็อยู่ทางเข้าอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเราเดินมามันก็เจอแล้วไปอันแรกเนี่ยอันสองผมเจออยู่ฝั่งเนี้ย โอเค เรามาเจออันต่อไปแล้ว checkpoint ก่อนอันต่อไปก็อยู่ไม่ไกลกับอันเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้อยู่เนี่ยแค่เดินมาอย่างเงี้ยก็เจอแล้วไป มันแค่เคลียร์ wave เว้ยไอ อันสุดท้ายมั่งน่าจะเจอบอสถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ามันไม่ได้ปรับอะไรไปอันสุดท้ายน่าจะเจอบอสแต่ตอนนี้น่าจะแค่เคลียร์ wave ไป กิ้งหลบหน่อย แล้วก็เรียกเน้นเรียกแมงป่องขึ้นมาช่วยทำ damage โอ้
A beautiful murder!
โอ้โอ้แค่เสือก่อน โอ้ยเหี้ยทำไมมันไม่หมดสักทีวะ โอเค ใครขับวะ ใครขับวะ โอเคมาเจอ checkpoint อันต่อไปแล้ว อันต่อไปก็เหมือนเดิมเดินเลาะมาแค่นี้เนี่ยเมื่อกี้อันเมื่อกี้เจอตรงเนี้ยแล้วก็เลาะเดินขึ้นมาขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็มาเจออันต่อไปแล้ว โอ้โหอันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะเจอบอสแล้วมั้งเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้พวกลูกกระจอกก่อน อ๋อ จัดการไป
Ah, so this is where the darkness is hiding.
เรียบร้อย น่าจะเจอบอสแล้วแหละ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเจอ checkpoint ยังเราเจอ checkpoint แล้วงั้นก็เรามาเริ่มเลยดีกว่าครับผมอย่ารอช้า จะได้รีบหนีจากไอ้พวก Phaethon โอ้ไอ้พวกลัทธิผีบ้าผีบออย่ามาใกล้โอ้โหโดน damage อะไรมั่งวะเนี่ย เดี๋ยวแมงป่องหมดยังแมงป่องหมดเหลือปะเหลือไปแมงป่องไว้ให้เรียกแมงป่องด้วย โอ้ยเฮียนี่มันมาหลอยหลังโอ้ เดี๋ยวต้องเรียก แมงป่องมาเรื่อยๆแล้วก็ fireball เราจะได้ตีทำ damage ไฟเพิ่มด้วย โอ้ยเฮีย โอ้เดี๋ยว ไอ้เฮียหมดแบบหมดเลย โอเค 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 มาแล้ว King of the Mist ราชาหมอก <laughs> มันน่าจะมีอะไรแปลได้เท่กว่านี้นะแต่คือกูแปลอะไรกูเนี่ย ทำไมรู้สึกไม่ อย่าให้มันหลอกมันยังมีอีกหลายเฟสแต่ผมจำไม่ผิดนะ โอ้ยโอ้ต้องหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ไงมันล็อกขาได้ด้วย ราชาแห่งหมอกโอ้โหมีกองไฟมีกองไฟ เดี๋ยวเมื่อกี้ใครยิงมา เฮ้ไปมันมีเฟสต่อไปโอ้โอ้โอ้ มันจะมีตัวช่วยขึ้นมาปะเนี่ย โอ้ยกูฟังไม่รู้เรื่อง อะไรติดคอ ต้องกิ้งหนีต้องกิ้งหนีเนี่ยมันล็อกขาผมไม่รู้ว่ามันหลบได้หรือเปล่าเว้ย เพราะว่าถ้าไม่รีบหนีอ่ะมึงจะโดนล็อกแล้วไอ้อุ้ยเลือดกลับมาเต็มได้ไง เลือดกลับมาเต็มได้ไง Essence Drain เรายังไม่มี Withering Presence นะไม่งั้นผมจะเข้าไปนัวกว่านี้อีก แต่ไม่เป็นไร อย่าเข้าไปนัวเยอะเลยเว้ย เดี๋ยวถ้าโดนล็อกขาเดี๋ยวจะไม่แนวเอา นี่ไงจะโดนล็อกขาแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ถ้าหนีออกไปข้างนอกผมกลัวว่ามันจะไอ้ reset ใหม่ดิ Fireball Contagion แพร่เชื้อแล้วก็ Essence Drain ดูดมัน ตีตีด้วยแต่ถ้าจะตีเพิ่มด้วยจะต้องมี fireball นะเพราะว่าถ้ามี fireball เราจะได้ damage ไฟเพิ่มด้วย ก็หรือก็ fireball อีกที Contagion แล้วก็ Essence Drain มันจะแตกแล้ว ผมไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่นครั้งแรกมันมีอะไรเพิ่มวะเฮ้ยคราวนี้เป็นวงเวทสี คราวนี้เป็นวงเวทสีม่วง โดนอะไรโดนอะไร อะไรอ้าว ทำไมไม่โดนเพิ่มวะ Contagion Essence Drain โอ้ย Essence Drain Fireball ก่อน Essence Drain ยังไม่โดนตีตีตี โอ้ยโดนอะไรโดนอะไร Contagion Essence Drain เรียบร้อย ทำไมรู้สึกว่าง่ายจังวะ คือผมก็ไม่ได้หลบ
Darkness is mine.
เป๊ะแบบเป๊ะมากอะไรนะเว้ยแต่ทำไมรู้สึกว่ามันง่ายจังวะ
Never forget that.
รู้สึกไปเองหรือวะ Energy Shield
I think not.
เดี๋ยวผมไปขอเก็บของอะไรเสร็จแล้วก็ออกจากที่นี่กันดีกว่าครับผมไป
A few moments later.
Checkpoint อะไรวะโอเค เจอ checkpoint เข้าไปใน หมู่บ้านโอคามและ โอกรามดีกว่า แต่มันบอกว่าไอ้
Emerge!
farmland นะก็น่าจะเป็นทางเข้าอะไรอุ้ยเอ้า จะเข้าทางเข้ากูเจอ mini boss โอเค
Death is my power to wield.
Pathfinder Code ไม่มีช่องแล้วไป นี่ไงเรามาถึงแล้ว หมู่บ้านโอ้โหหมู่บ้านมันโดนไอ้ เถาวัลย์หนามนี่โผล่มาเล่นเต็มเลย ก่อนอื่นเรามีภารกิจของอูน่าอยู่ต้องไปหา ไอ้เรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวไอ้โรงตีเหล็กไม่ใช่โรงตีเหล็กเป็นนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
2,000 years later.
โอ้ย ไอ้เอ้ย ตามสเต็ปไอ้เฮียกูผู้ไม่มีดวงในการหาทางไปต่อ คือไปหมด แบบทุกซอกทุกมุมคือไม่ได้ตั้งใจไปทุกซอกทุกมุมด้วยไอ้เฮีย สรุปคือเจอทางไปต่อตั้งแต่แบบนานแล้วเว้ยแต่คือกูก็ไปวิ่งอ้อมอยู่นั่นแหละโอ้ กูท้อว่ะ กูจะทำอะไรได้มั่งเนี่ย คือแบบมันไม่ไหวจริงๆมัน หาทางไปต่อจนท้ออ่ะ
Even the darkest corner is ablaze. How festive.
ความมืดมันมาถึง ถึงแม้ว่ามันจะ มืดมิดแต่ มุมมันก็อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยคือผมแปลไม่ดีแหละขอโทษด้วย อ๋อ คือไปทำ quest ไอหาของให้เลนลี่แล้วก็ Search for Seed of Corruption เรามาเจอ checkpoint แล้ว ในนี้น่าจะเป็นบอสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เราเข้าไปจัดการบอสก่อนแล้วกัน เดินหามั่วไปหมดแล้ว นอน ก็ยังไปไม่สุดหรอกแต่มันก็หามัน
Impudent undead!
คือมัน เฮ้ยใช่บอสปะเนี่ย
Too much clutter.
ของเต็ม แป๊บเลยครับขอไปจัดการขอแป๊บเลย
You found my tools. <laughs> I've had a few underneath that. A curve these rabbit. The girls are every time I listen to her songs, I know I have to. Till next.
A few moments later.
โอ้ยเมื่อกี้เจอ checkpoint แล้ว เมื่อกี้ผมเจอ checkpoint อยู่ฝั่งนี้แหละ น่าจะมาถึงบอสแล้วมั้งโอ้โหกูเดินหาตั้งนานไอ้เหี้ย คือเดินมาจากฝั่งโน้นอะขึ้นมาถึงฝั่งเนี้ย คือนานชิบหายเลยเว้ย เก็บไว้ มา checkpoint แล้วครับ อ่ะนี่ไง Courtyard of Death สวนหลังบ้านแห่งความตาย โอ้โหไอ้เหี้ย
Just wait. Surely, surely we can.
มึงลงมานี่ไอ้เหี้ย คุณเธ
Take you bastard! My would-be executioner.
อแม่งใจสลายมึงทำอะไรไอ้นี่มั้งที่มันจะประหารเราอยู่ใน cutscene เริ่มเกมใช่ปะไอ้ตัวนี้ใช่ปะ มันตามเรามาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยแต่ถ้าเราทำ damage ได้อยู่นะไม่ได้แย่ โอ้ยเหี้ย โอ้ย ต้องเข้าไปใกล้ต้องนัวต้องนัวเราอัพ Withering Presence มาแล้วเราต้องนัว โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเดี๋ยวเร็วรีบเคลียร์ลูกน้องเรารีบเคลียร์มันเดี๋ยวเราจะเรียกไอ้แมงป่องมาช่วย โอเคโอเค โอเค โอเค มาดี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  ชิวๆไอ้น้องโอ้ยไอ้แค่ทำไมดู ไอ้เหี้ยมันล่ออะไรกูบอกว่าทำไมกูดูชิวจังวะเนี่ยเอ้าเฮ้ย
And so, who is the true master of death?
เฮ้ย ผมจำได้นะว่าผมเล่นครั้งแรกผมไม่ได้เล่นชิวขนาดนี้นะเว้ยผม เหนื่อยอยู่นะเว้ยอะไรวะเนี่ย เอาจริงๆในเรื่องความเหนื่อยผมคิดว่าสู้สองผัวเมีย ในสุสานนั้นไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยชิวจังวะ เฮ้ยชิวเกินไปจริงเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่ อะไรคุย ไป อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสามีหรือว่าลูกน่าจะสามีมั้ง คุยกับเลติส เขาฆ่าเขาจัดการเอมอน
He killed Eamon. Killed him.
เพิ่งจัดการเขาไปเลย
I don't know what to do.
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง ไปที่เคียฟอร์สิ นี่ไง ต่อไปน่าจะต้องขึ้นไปที่แมนชั่น manor ของตระกูลลัมพาดเหรอ เดี๋ยว ผมว่าผมจะจบคลิปเลยอะเพราะผมมันเล่นมานานแล้วแต่ว่าผมขอไปสำรวจแมปแป๊บหนึ่งครับว่ามีอะไรหรือเปล่า
A few moments later.
ผมไปเดินหาดูทั้งแมปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีบอสอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นพวกไอ้หัวหน้าของไอ้พวกไอ้ทหารรับจ้างไม่ใช่หรือวะแต่ผมไปเดินหามาหมดแล้วผมก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าหาไม่ดีหรืออะไรไม่รู้อะไป จบคลิปแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราเข้าไปที่ <laughs> เรียกว่าคฤหาสน์ของพวกแรมพาร์ดเหรอแรมพาร์ดนี่ไม่รู้ว่าเป็นชื่อตระกูลหรือว่าอะไรนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเข้าไปในคฤหาสน์แล้วกันคลิปนี้ก็นานแล้ว ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับผมบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับบ๊ายบาย